ตาม โอ้ ผมลัน ผมลัน เออ ยัง ยังไม่ถนัดในการเล่นนะฮะ ปรับปุ่มแป๊บหนึ่ง ก็ ใช่อะไรหรอก <laughs> เล่นไม่ค่อย เล่นไม่เป็นเลยแหละ ฟรีไฟ สิ อืม อืม เราไปหาคนกัน ดูแผนที่ก่อน เราอยู่นอกวงหรือเปล่า นอกวงนะฮะ ยาก็ไม่มี <laughs> ครับ สวัสดีครับ หาเล่นอยู่นะครับ โอเค กินเห็ดสักหน่อย ได้ลวกบุกโร ครับ พอมาจัดให้ครับ ฟรีไฟ <coughs> ฟรีไฟผมไม่เทพเหมือน พับจี นะครับ นะฮะ ซ่อมแซมไงเราไม่มีเกาะ น้องๆอาจจะ <coughs> บอกเลยว่า กากสุดอะ <laughs> ผมเล่น ฟรีไฟ กากสุดเลย แต่ถ้า พับจี นี้ อืม เจอกันได้ โหดๆเจอกันได้เลย ฟรีไฟ นี้ต้องยอมนะ โอ้ เสียงน้ำ กราฟิกก็ ผมปรับเป็นคุณภาพระดับ กลางนะครับ ไม่ได้ปรับสุดนะฮะ เพราะว่าต้องลองดูก่อนว่าขนาดกลางมันจะร้อนไหมผมก็ไม่รู้ <coughs> อืม แต่ปรับสูงกว่ามันร้อนไง บางทีผม บันทึกหน้าจอด้วย ก็วิ่งมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอคนนะครับ ก็โอ้มีโดรนด้วย โดรนผมก็ไม่รู้มันเป็นโดรนอะไรยังไง ยังไม่ค่อยรู้จักเลยนะฮะ เล่น ฟรีไฟ ไม่รู้จะเสียงจะดังไหม <coughs> ถ้าเสียงไม่ดังก็ต้องไป ตัดต่อวิดีโอใหม่นะครับ ปกติผมจะไม่ตัดถ้ามีเสียง จะเน้นแบบเดิมๆ อ่า ห้าม ห้ามสกิดทีวี YouTube ครับ เจอรถแต่ไม่เจอคน ไม่อยากขับรถเลย ไม่เป็น ขอวิ่งเอาดีกว่า อ่า เราได้เกาะมา เฮ้ย ได้ สโคปมา ดูซิมีปืนอะไรบ้าง โอเค อ่า ปืนพก เอาท้าย เกาะ โอเค อืม ได้เกาะแล้ว ได้เกาะสามแล้วด้วย ตอนนี้ โอ้ ระเบิด ระเบิดอะไรก็ใช้ยังไม่เป็นนะครับ อ่า โอเค อืม วิ่งมันต้องนมนานแล้วไม่เจอคนเลย เข้ากลางกลางวงเลยแล้วกัน ไปหา ยิงคนซะเลยฮะ ก็ เราโอ้สโคป ที่ผมเล่นไม่เป็นเพราะว่าไอ อ่า เดี๋ยวปรับปุ่มยิงก่อนนะให้เล็กกว่านี้หน่อยนะ อืม เพื่อจะสะดวกในการเล็ง อืม ในการลากใช้ในการเล็ง โอเค คนเหลือเหลือหกคนเนี่ย ผมยังไม่ได้ยิงใครเลย ก็ไปดูฝั่งไอ้ดบนะ วิ่งทะเลอะทะเลอะอย่างเงี้ยแหละ เสียวเสียวให้เราเล่นไม่ค่อยเป็น อืม ไปหาหมวกก่อนนะ หมวกยังไม่มี เฮ้ยอะไรลงที่หลังนั่นนั่นน่ะ อะไร ก็ นี่ โอ้ <laughs> ดูสิ ดูเธอทำ เราก็แตกกันง่ายๆไปเลย